จั่งใดมางามแท้ ขอขอบคุณในการรับชม ถมเหง้าไว้พี่น้องเพื่อว่าให้เพิ่นจั่งใดมางามแท้ ขอขอบคุณในการรับชม ถมเหง้าไว้พี่น้องเพื่อว่าให้เพิ่นจั่งใดมางามแท้ ขอขอบคุณในการรับชม ถมเหง้าไว้พี่น้องเพื่อว่าให้เพิ่นงามพี่น้องงาม ต้นงามอีหลี แม่ลาเลยมากลดินถมเหง้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย หัวเพิ่นสิสมกับต้นเพิ่นบ่ แต่เราก็ต้องเอาดินกลบพี่น้อง เอาดินกลบเหง้า นี่แม่ลาสิพาเบิ่งเผือกเด้อพี่น้องเด้อ เผือกจั่งใดจั่งมาเกิดอยู่ข้างโอ่งน้ำพี่น้อง หัวเพิ่นสิสมกับต้นเพิ่นบ่ แต่เราก็ต้องเอาดินกลบพี่น้อง เอาดินกลบเหง้า เกิดอยู่ข้างโอ่งน้ำ เดี๋ยวมื้อนี้แม่ลาสิพาเอากลดินถมพี่ เผือกพี่น้อง ต้นใหญ่ เด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องเบิ่งต้นเผือก เผือก เบิ่งใบของเพิ่นพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องเบิ่งต้นเผือก เผือก เผือกพี่น้อง ต้นใหญ่ ต้นเผือกเด้อพี่น้องเด้อ ต้นเผือกพี่น้อง หัวเพิ่นสิสมกับต้นเพิ่นบ่ แต่เราก็ต้องเอาดินกลบพี่น้อง เอาดินกลบเหง้า เผือกพี่น้อง ต้นใหญ่ เป็นหัวใหญ่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอขอบคุณในการรับชม สวัสดีทักทายพี่น้อง เผือกพี่น้อง ต้นใหญ่ เป็นหัวใหญ่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอขอบคุณในการรับชม สวัสดีทักทายพี่น้อง เกิดอยู่ข้างโอ่งน้ำ เดี๋ยวมื้อนี้แม่ลาสิพาเอาก่นดินถมพี่ เบิ่งใบของเพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็นหัวใหญ่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอขอบคุณในการรับชม สวัสดีทักทายพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องเบิ่งต้นเผือก เผือกจนหัวใหญ่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอขอบคุณในการรับชม สวัสดีทักทายพี่น้อง จั่งใดมางามแท้ ขอขอบคุณในการรับชม ถมเหง้าไว้พี่น้องเพื่อว่าให้เพิ่น เกิดอยู่ข้างโอ่งน้ำ เดี๋ยวมื้อนี้แม่ลาสิพาเอาก่นดินถมพี่ งามพี่น้องงาม ต้นงามอีหลี แม่ลาเลยมาก่นดินถมเหง้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย นี่แม่ลาสิพาเบิ่งเผือกเด้อพี่น้องเด้อ เผือกจั่งใดจั่งมาเกิดอยู่ข้างโอ่งน้ำพี่น้อง เป็นหัวใหญ่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอขอบคุณในการรับชม สวัสดีทักทายพี่น้อง นี่แม่ลาสิพาเบิ่งเผือกเด้อพี่น้องเด้อ เผือกจั่งใดจั่งมาเกิดอยู่ข้างโอ่งน้ำพี่น้อง